สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซียนส่องตะลอนทัวร์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกท่านมารู้จักกับ ยันต์จิ้งจกมหาเสน่ห์ การสักยันต์มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล จุดประสงค์ในการสักเพราะเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ เช่น ทำให้มีโชค แคล้วคลาด ปลอดภัย อยู่ยงคงกระพัน และพ้นจากอันตรายใดๆ เช่นเรื่องที่เราจะพูดถึงในวันนี้ จิ้งจกเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ที่สูง พบเห็นได้ทั่วไป อุปนิสัย สงบสันโดษ เป็นที่คุ้นเคยกันกับมนุษย์เรา มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ แต่ในทางศาสตร์ของความเชื่อของคนไทย ยังถือว่าจิ้งจกเป็นสัตว์ที่เป็นลักษณะทางเมตตา โชคลาภมาแต่โบราณ สันนิษฐานว่าน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ จากสายตำราที่แตกต่างกันตามแต่ละท้องถิ่น ในตำราจิ้งจกเมตตามหาเสน่ห์ มีการกล่าวถึงเคล็ดลับของคุณลักษณะจิ้งจก ว่า จิ้งจกหางด้วน เป็นจิ้งจกหางด้วนแต่กำเนิด หางจะไม่มีทางงอกขึ้นใหม่ ไม่ใช่จิ้งจกที่ลักษณะหางขาด จิ้งจกสองหาง เป็นจิ้งจกที่มีลักษณะหางแตกออกมาเป็นสองหาง ตั้งแต่กำเนิด ผิดธรรมชาติ จิ้งจกสองหัวสองหาง เป็นลักษณะจิ้งจกคู่แฝดตัวเดียว หาได้ยากมากในธรรมชาติ ทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันถือเป็นการผิดปกติของยีนพันธุกรรม ซึ่งพบได้น้อยมาก ทางบรมครูตำราโบราจารย์ ถือเป็นธาตุกายสิทธิ์ คือพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีจับคู่ผสมพันธุ์ เคล็ดทางเสน่ห์เมตตาบันดาลโชค วาสนาจึงปลุกวิชาจิ้งจกเมตตามหาเสน่ห์ให้เจริญงอกงามสืบทอดต่อกันมา พุทธาจารย์ได้กล่าวไว้ว่าเป็นการนิมิตถึงพระพุทธเจ้า เคยเสวยพระชาติโพธิสัตว์เป็นจิ้งจกในป่าเพื่อทรงบำเพ็ญเพียร ยันจิ้งจกเป็นยันที่ให้ผลทางเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภ ยันจิ้งจกที่ทำการสักมีหลายชนิดด้วยกันเช่น ยันจิ้งจกปี้ ยันจิ้งจกหางด้วน ยันจิ้งจกเสน่หา ยันจิ้งจกสองหาง ยันจิ้งจกพุทธคุณ ยันจิ้งจกคงกระพัน ยันจิ้งจกสตรีพ่าย ยันจิ้งจกโชค ลาภ และยันจิ้งจกอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงอีกมากมาย วิชาจิ้งจกเป็นวิชาที่ได้ผลทางเมตตา ความรัก โชค เป็นยันที่นิยมสักในหมู่ลูกศิษย์มากหลาย สักได้ทั่วร่างกาย วิชาจิ้งจกที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดอีกยันหนึ่ง คือยันจิ้งจกชั้นมหาพราหมณ์ หรือเรียกได้อีกอย่างหนึ่ง คือยันจิ้งจก9ตัว ซึ่งอยู่ในสูตรนี้มีหัวใจของพระอินทร์ หัวใจพราหมณ์ หัวใจพระยม หัวใจพระกาฬ ธาตุกำลังวัน จึงมีความศักดิ์สิทธิ์ทางมหาเมตตา มหาเสน่ห์ โชคลาภ สูงยิ่งนัก ขอขอบคุณรูปภาพจากสำนักสักยันต์อาจารย์สิงหราช ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ บริษัทแสงทองต้าหุย 1942 พริกผัดโบราณ กินกับอะไรก็อร่อย กับจานไหนก็เข้ากัน ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ